สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิริยาสุภโกศลค่ะ ตำแหน่งครูคศ1และเป็นหัวหน้าระดับชั้นประถมวัย และเป็นผู้ดูแลนางสาวชนทิชาบุญทา คนพิการที่มาปฏิบัติงานดูแลเด็กอนุบาล1ของโรงเรียนบ้านคำโพโคกก่องค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิชาบุญทา มีตำแหน่งดูแลเด็กปฐมวัย หน้าที่ที่รับผิดชอบคือช่วยคุณครูดูแลเด็กๆอนุบาล และทำความสะอาดอาคารเรียนและช่วยคุณครูแจกกับข้าวอาหารกลางวันให้เด็กๆค่ะ
โรงเรียนบ้านคำโพโคกก่องของเรานะคะ มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 241 คนค่ะ มีคุณครูประจำการนะคะ แล้วก็คุณครูอัตราจ้างทั้งหมด 13 คนค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยนะคะ ชั้นอนุบาล 1จนถึงอนุบาล 3 แล้วก็ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ในระดับประถมวัยของเรานะคะ นักเรียนมีทั้งหมด 88 คนค่ะ โดยที่มีครูดูแลเด็กๆนะคะจำนวนทั้งหมด 3 คนค่ะ รวมถึงนางสาวชนทิชาบุญทานะคะ ซึ่งได้มาเป็นพี่เลี้ยงในการดูแลเด็กๆอนุบาล1ของเราอีก1คนค่ะ
เรื่องราวที่ประทับใจในการทำงานดิฉันประทับใจในตัวคุณครูที่เป็นกันเองและเป็นที่ปรึกษาได้ดีเข้าใจเด็กๆมากขึ้นและได้มีส่วนร่วมในการหารายได้เสริมของครอบครัวและมีส่วนร่วมในสังคมอื่นๆมากขึ้น
ประโยชน์ของการจ้างงานคนพิการนะคะ ก็มีประโยชน์ทั้งตัวต่อคนพิการเอง ตัวองค์กรหรือโรงเรียนของเรา รวมถึงเด็กๆของเราด้วยนะคะ คนพิการเขาก็จะได้มีกำลังใจ แล้วก็รู้จักคุณค่าของตัวเองที่สามารถทำงานได้หาเลี้ยงชีพตัวเองได้ แล้วก็แบ่งเบาภาระของเขาได้ ส่วนในองค์กรของเรานะคะ ก็คือการมีบุคคลนะคะ บุคลากรคนใหม่อีกหนึ่งคนหนึ่งที่จะมาช่วยงานเพื่อดูแลเด็กของเรา เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเด็กค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ได้คนพิการมาก็ช่วยดูแลแบ่งเบาภาระได้บางอย่างนะคะสิ่งที่เราได้รับก็คือการดูแลเด็กของอนุบาล1ค่ะ เพราะอนุบาล1เนี่ยเป็นเด็ก3ขวบนะคะจำเป็นต้องมีครูหรือบุคลากรที่ดูแลเนี่ยมากกว่า1คน ปกติแล้วเรามีคุณครูประจำชั้นแค่1คนในการดูแลเด็ก ทั้งนี้เราได้คนพิการมาช่วย แล้วก็จะได้แบ่งเบาภาระในด้านนี้ไป เพราะว่าเด็กอนุบาล1เนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เท่าไหร่นะคะ คนพิการเนี่ยก็จะสามารถสังเกตให้เราได้ สอดส่องให้เราได้นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเด็กๆในกิจวัตรประจำวันได้บางอย่างค่ะ
70 วันมหัศจรรย์ของฉัน ดิฉันรู้สึกว่าสุขภาพแข็งแรงมากขึ้น และน้ำหนักลดลงบ้างเล็กน้อย และสามารถลดน้ำหวาน ได้มากขึ้น ในทุกๆวันก็จะมีการออม วันละเล็กวันละน้อย หรือจะมีรายได้อย่างอื่นก็จะออมไว้ โมเดลวันละ10ดิฉันและนจพ.ก็จะสนับสนุนต่อไปค่ะ เพื่อจะให้หน่วยงานในการจ้างงานยั่งยืน และขอบคุณบริษัทโออิชิจำกัดที่สนับสนุนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้นะคะ โรงเรียนบ้านคำโพกกล่องของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนหลักไม่ว่าจะเป็นองค์กรแห่งภาครัฐ แล้วก็เอกชนนะคะมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะคะสอคนะคะ องค์กรจัดหางานของคนพิการนะคะ แล้วก็ โออิชิกรุ๊ปนะคะที่ ส่งต่อดีๆให้กับผู้พิการทำให้เขามีกำลังใจ ให้เขารู้จักมีคุณค่านะคะ ในสิ่งที่ตนเองมีนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้ลดภาระของครอบครัวนะคะ และยังส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ ให้กับสังคมของเราหรือโรงเรียนของเราด้วยนะคะทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ